หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในช่วง FC Online Preview นะครับผมนะก็เป็นการ Preview ข้อมูลจากเซิร์ฟเกาหลีนะนักเตะที่อัปเดตใหม่ patch ต่างๆจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทย นะครับนะก็วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดนะครับผมเซิร์ฟเกาหลี อัปเดตกันมาใหม่แล้วนะมีคลาสใหม่เข้ามานั่นคือคลาส Medalist นะครับผมหรือคลาส MDL นะทั้งหมดห้าสิบคนนะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันระดับประเทศครั้งก่อนและได้รับเหรียญรางวัลประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ Team Color นะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม boost Team Color อ่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสามจะหายไปแล้วนะครับถูกลบ มาเป็น Team Color ของยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แทนนะครับผม ประมาณนั้นนอเปลี่ยนใหม่แล้วก็ได้ Team Color อันนี้ด้วย เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายนะครับผมโคตรดีเลยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าพลังเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคแล้วก็อัปเดตการย้ายทีมของเล่นสิบแปดคนนะมีคีแลนเอ็มบัปเป้ด้วยย้ายไปมาดริดประมาณนั้นนะครับ ลองไปดูของโอลิเซ่และยังไม่ย้ายนะแต่เอ็มบัปเป้ย้ายแล้วนะครับผมนะโอลิเซ่ที่ไปบาเยิร์นยังไม่ย้าย แล้วก็ปรับปรุงการเล่นเล่นเกมต่างๆอีกประมาณหกรายการเนาะก็คร่าวๆก็ ไม่ได้ใส่มาละกันเนาะเป็นยิบย่อยนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะใหม่กันก่อนนะ Medalist นะครับผม MDL ห้าสิบคนมีใครกันบ้างไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่ในหน้าตลาดแล้ว search ปี MDL นะครับ Medalist นะครับผมมาเป็นประมาณนี้เลยนะห้าสิบคนตัวแรกก็นี่เลย โล้นทองคำโรนโด อาร์ ไนน์ พลังหนึ่งร้อยสิบห้าเท่ากับปีนี่เลยนะ ปี ยู ที นะครับแต่ อาร์ ไนน์ ปีนี้ คือมียิงไกลแทนเลี้ยงเร็วนะครับผมก็ ถือว่าดีไหมก็ดีนะเพราะ อาร์ ไนน์ พื้นฐานเป็นตัวที่เร็วอยู่แล้วนะครับเรื่องยิงไกลอาจจะด้อยนิดนึงก็เลยใส่ยิงไกลมาแต่เลี้ยงเร็วหายก็แปลกๆนิดนึง นะครับแต่เหมือนเอโต้ที่แบบเอโต้ที่ไม่มีเลี้ยงเร็วมันก็ยังเร็วอยู่ประมาณนั้นนะครับ เรื่องการวิ่งหาช่องการทำทางอะไรก็ถือว่ายังโหดอยู่เนาะ นะครับก็เนี่ยบูตตันก็ความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบหกปิดต้นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะต้องไปเทียบกับ ยู ที ทีหนึ่งนะว่าใครโหดกว่ากันนะครับ ถือว่าโกงอยู่แล้วนะ อาร์ ไนน์ นะครับได้ยิงไกลมาเพิ่มด้วยก็ถือว่าช่วยได้นะครับประมาณนี้ นะตัวแรกล้นทองคำ ตัวที่สองครับผมคาร์ลอสเตเบสนะครับ ปีนี้ก็โหดกว่าปี อาร์ ยู ที นะครับผมแต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วนะปีนี้ หกห้าก็ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับมีพวกปั่นยิงไกลหลังเท้าปอดชิปแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงผ่านด้วยนะครับ ถือว่าน่าเล่นแต่พลังดีจริงแต่ตัวมันเล็กเนาะคาร์ลอสเตเบสนะแต่โดยรวมก็น่าเล่นอยู่นะครับเล่น กองหน้าหน้าต่ำเนาะประมาณนั้นคาร์ลอสเตเบส และนี่ครับผมเอนันเครสโปนะครับปีนี้ผมสั้น สองเท้านะพลังดีกว่าปี ยู ที ด้วยนะครับเครสโป นะมี header แล้วก็มีปั่นด้วยนะครับพลังแฝงดีมากนะความเร็วพอได้จบสกอร์อะไรอย่างนี้พอได้อยู่แล้วนะเครสโปโหดอยู่นะครับ ปีนี้น่าเล่นน่าเล่น พลังแฝงให้มาดีด้วยนะครับเครสโป ตัวต่อมาครับยูเลนบลันต์นะครับห้าสิบคนก็มียูเลนบลันต์ด้วยนะครับปีนี้ก็ พลังแฝงก็มานี้มี swerve เลี้ยงผ่านหลังเท้า playmaker ปั่นเนาะยูเลนบลันต์ก็ความเร็วพอได้ตัวจ่ายนะครับ ยิงได้จ่ายได้นะตัวทำเกมในแดนกลางสองเท้าอยู่แล้วนะบลันต์ นะครับประมาณนี้ยูเลนบลันต์ ปีกซ้ายครับแซดนาบี้นะครับนาบี้ปีนี้พลังดีนะเลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็วปั่นเนาะจริงๆหลังๆนี่นาบี้ฟอร์มตกนะพวกพลังแฝงอะไรพวกนี้จะไม่มีแล้วแต่ปีนี้มีนะ เลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็วปั่นถือว่าใช้ได้นะครับนาบี้ ก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะพลังใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เลี้ยงเร็วความคล่องความอะไรดีอยู่แล้วนะแซดนาบี้นะครับผม ปีกซ้ายเนมาครับผมก็พลังได้อยู่นะครับสายคล่องสายอะไรนี้ปีนี้ก็น่าจะพลัง top สุดปะเก่งกว่า ที เอส ประมาณนั้นนะครับ พลังแฝงก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนมาเนาะเลี้ยงเร็วหายไปแล้วนะครับผมประมาณนี้ ซี เอ็ม ครับผมชาบี้เอนันเดสเนาะ ก็ swerve playmaker long pass flair เหมือนเดิมนะครับชาบี้เรื่องยิงอะไรไม่ได้มีเพิ่มเลยนะยิงปั่นอะไรก็ยังดีเนาะไม่มีมีแต่เรื่องการจ่ายอย่างเดียวนะครับ นะประมาณนี้ชาบี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม อ่ากลางรุกนะครับผมเปรดี้อุ้ย ปูบาซ่าปัจจุบันนะเปรดี้นะครับ เลี้ยงผ่าน swerve playmaker long pass คล้ายๆชาบี้อ่ะประมาณนั้นแต่ถึงเชิงไปทางเกมรุกนะ ซี เอ็ม ซี เอ็ม พลังเท่ากันเลยนะครับชาบี้เอ้ย เปรดี้นะครับผมประมาณนี้ สายคล่องสายทำเกมเหมือนชาบี้อ่ะเออคล้ายๆกันเลยนะครับ ซี เอฟ ตรงนี้ครับผมโอยาซาบาวปะมิเกลโอยาซาบาว เออมีปีนี้ด้วยนะ โอยาซาบาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ มันก็พลังดีจริงแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับโอยาซาบาวเนาะ ต่อมาจะเป็นกองหน้าครับผมริชาริสัน อาร์ ไนน์ มีทั้งสองมีปีเดียวมีสองตัว <laughs> มี อาร์ ไนน์ แบบว่าตัวเก่ากับ อาร์ ไนน์ ปัจจุบันนะครับริชาริสัน สองเท้าด้วยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนักเจ็ดสิบเอ็ดด้วยนะครับก็เลี้ยงผ่านปอดหลังเท้า header นะครับเฮ้ยพลังแฝงใช้ได้เนาะ มันไม่มีเลี้ยงเร็วอยู่แล้วละ อาร์ ไนน์ ถือว่าอืมได้อยู่ริชาริสันปีนี้นะครับ ความเร็วกลางๆเนาะเน้นจบเน้นหาช่องได้นะจบสกอร์กับหาช่องเยอะประมาณนั้นพลังแฝงดีนะครับ ริชาริสันนะครับฟูลสเปอร์ ปีกได้ปะโอ้โหปีกลดไปสี่เลยไม่ได้วะเล่นได้แต่กองหน้าวะปีเนี้ย นะครับ ซี ดี เอ็ม ตัวนี้นะครับผมมาสเคลาโนก็พลัง น่าจะ โหดกว่า เอช อาร์ ป่ะไม่รู้อะนะครับแต่ก็ มันตัวช้าตัวตัดเกมอยู่แล้วนะความเร็วไม่เยอะแต่เน้นชนนะครับมาสเคลาโนนะประมาณนี้ เสื้อทีมชาติด้วยอาร์เจนตินา ครับปีกซ้ายโรนัลดินโญ่ ไปดูทรงผมมาแล้วลินโญ่ปีนี้ผมแบบนี้เลยตามภาพเดะเลยโคตรเท่นะครับ อืมทรงผมแบบว่า เหมือนภาพเลยอะน้องพลังแฝงก็ มีหลังเท้าไม่มีเลี้ยงเร็วนะพลังแฝงเหมือนปีเบสเวิร์ครับนะครับบินโยปีนี้เนาะ MDL ก็สายเลี้ยงสายคล่องอยู่แล้วแต่ไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับประมาณนั้นนะครับดินโย ซี เอ็ม ก็อันเดปิโลครับผม ไม่มียิงไกลแต่มียิงปั่นเนาะเลี้ยงผ่าน swerve playmaker long pass นะครับกลางรับลดไปเยอะมาก ปีนี้น่าจะได้แค่ ซี เอ็ม อย่างเดียวนะครับปีโลเกมรับไม่มีได้แต่เกมลุก นะครับผม ก็มากองหน้าครับ เอ็นวันโก้คานูป่ะตัวนี้ตัวที่อยู่อาร์เซนอลนะครับตัวนี้สายพักบอลตัวใหญ่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับแต่ผอม นะกองหน้าหน้าต่ำเล่นได้นะครับเอ็นวันโก้คานู เลี้ยงผ่านกับหลังเท้าแล้วก็ flair เนาะ ความเร็วก็พอได้นิดนึงแต่ว่าตัวใหญ่ไงมันเลยแบบดูวิ่งไม่ค่อยเร็วมากนะครับสูงมากแต่น่าจะสูงผอมประมาณนั้นเนาะ โอเคพลังก็มานี้นะครับ ซี เอฟ อ่ามาเทอุสคุนย่านะครับ ฟูวูฟก็มีตัวให้เล่นแล้วนะ กองหน้าตัวนี้เออคุนย่านี่กว่าจะมีสักทีเพราะว่าคนก็น่าจะฟูวูฟน่าจะรอกันนานบราซิลด้วยนะครับตัวนี้มาเทอุสคุนย่า เล่นกองหน้าปีกได้หน้าต่ำกลางลุกเล่นได้หมดเลยนะครับมาเทอุสคุนย่ามีเลี้ยงเร็วด้วย หลังเท้าเลี้ยงผ่านใช้ได้นะพลังแฝง stat ก็ ความเร็วได้จบสกอร์ดีนะครับฟูวูฟนี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ ตัวแบบกองหน้าวูฟตัวนี้หานานมากไม่มีเลยนะครับผมมีแต่พวกวังฮีชาอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้น กองหน้านี้อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ชื่อแต่ตัวใหญ่มากเลยอ่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักเจ็ดสิบแปดมีเลี้ยงเร็วกับ header อะใครก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นนักเตะปัจจุบันป่ะหรือไม่น่าจะเป็นนักเตะเก่าอะน่าจะเป็นนักเตะปัจจุบันไม่รู้ใครอะตัวนี้แต่พลังดีอยู่ตัวใหญ่มีความเร็ว นะครับประมาณนั้น <laughs> กลางลุก ฮวนโรมันลิเกลเม่ครับผมก็ช้าแต่เน้นจ่ายเน้นยิงนะครับพลังแฝงก็มานี้ นะครับเน้นจ่ายเน้นยิงเลยความเร็วก็ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยสิบอ่ะโอ้โหโคตรน้อยนะครับผมลิเกลเม่ แบ็คขวาซาเนติปีนี้มีเลี้ยงเร็วแล้วก็มีอ่าได้รับบาดเจ็บยากด้วยนะครับลูกเพชร ก็ประมาณนี้เนาะซาเนติใช้ได้ปีกซ้ายดานิโอโมครับผมก็ full สเปน ก็ได้เรื่องอยู่นะ full สเปน full right six ปะดานิโอโมกลางลุกปีกได้หมดนะครับ ก็ขวาห้าซ้ายสี่พลังแฝงก็ประมาณนี้เนาะพลังก็พอเล่นได้นะครับ น่าเล่นน่าเล่นมีข่าวเลยพอในทีมชาติโหดนี่คือมีข่าวเลยนะครับตัวนี้ กราเบียลเชซุสนะครับ ปีนี้ก็กองหน้าได้ปีกได้เชซุส ส่วนมากจะเป็นลีกพวกลีกไอ้ไอ้ลีกอเมริกาใต้ทั้งนั้นเลยนะบราซิลอาร์เจนอะไรพวกนี้เนาะ อืมเฮซุสก็กองหน้าได้ปีกได้นะครับ ความเร็วพอได้เน้นเลี้ยงเน้นคล่องนะครับผมกาเบรียลเฮซุส กาเลสปูโย ก็โอ้ยปีนี้มีแบ็กซ้ายด้วยว่ะแต่ว่าก็เซนเตอร์แหละดีแล้วนะครับปูโย พลังแฝงก็ประมาณนี้เลย แน่นอยู่แล้วนะครับคาเลสปูโยแบ็กซ้ายโรบาโตคาร์ลอสครับผมมีแทบทุกปีเลยนะคาร์ลอสยิงไกล long pass งูนะครับ อ่าแล้วก็หลีกเลี่ยงเท้าไม่ถนัดแล้วก็ทุ่มบอลไกลนะครับก็พลัง ซ้ายห้าขวาสองเหมือนเดิมพลังยิงเยอะ ยิงไกลร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะคาร์ลอสก็ทรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้น่าเป็นเจเจโอโกชาเฮ้ยโอโกชามียิงไกลว่ะเออกลางลุก ยิงไกล playmaker เลี้ยงผ่านโอโกชาสายเลี้ยงสายคล่องอยู่แล้ว แต่มียิงไกลก็เออพลังยิงไกลเยอะนะปีนี้เออน่าสนใจนะทั้งยิงไกลได้ทั้งเลี้ยงดีนะครับโอโคชา ดิไอโกซิวา นะครับพลังก็มีแค่ header อย่างเดียวเนาะความเร็วก็พอกลางๆพอวิ่งได้ และเรื่องเกมรับก็แน่นอยู่แล้วนะเทโกซิวาแต่ปีนี้ไม่มีงูนะครับประมาณนี้ บรูโน่กิมมาไรส์นะครับ ก็ ที เอส โหดกว่าปะอันนี้ไม่ชัวร์แต่พลังแฝงก็ swerve playmaker long pass นะครับ ตัวยิงไม่ได้ความเร็วก็น้อยแต่เน้นจ่ายเนาะบรูโน่กิมาไรส์ อืมก็ประมาณนี้ ซี เอ็ม ซี เอ็ม เล่นได้นะครับ ประมาณนี้อยู่แล้วกิมาไรส์อันนี้กองหลังแอสตันวิลล่าดิเอโก้คาร์ลอส ก็พลังแฝงมีแค่ อ่า clearance อ่ะเขาไปติด clearance อย่างเดียวเลยนะครับรูปร่างก็ร้อยแปดหกหนักแปดสิบน่าจะเป็นรูปร่างหนานะตัวนี้นะครับเดโก้คาร์ลอส ความเร็วไม่เยอะแต่น่าจะแน่นอยู่นะครับดูเรื่องความเข้าปะทะอะไรตัวมันหนาแน่นอยู่แล้วเนาะเพิ่งมีปีโหดนะครับเดโก้คาร์ลอส full แอสตันวิลล่าก็น่าสนใจนะครับ ตามมาด้วยนี่เลยครับดักลาสลุยนะครับตอนนี้ย้ายไปอายูเว่เรียบร้อยนะครับ ก็มี playmaker กับยิงไกลนะครับพลังยิงไกลเยอะความเร็วได้เกมรับดีใจบอลดีนะครับดักลาสลุยไปยูเว่แล้วนะประมาณนั้นนะครับผม กองหน้านี่ลาฟาเมียนะครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีความเร็วมีเลี้ยงเร็วมีปั่นเนาะตัวใหญ่พอวิ่งได้นะครับลาฟาเมียมันมีแต่ตัวแปลกๆนะปีนี้แล้วก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะตัวอินดี้เยอะประมาณนั้นเนาะทีมไอปีใหม่เนี่ย MDL เนาะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้แบ็กสเปนนั่นน่ะแคปเดบิยาก็ ไม่ค่อยมีมันเป็นปีที่ไม่ค่อยมีตัวคนเล่นมีแต่พวก อาร์ ไนน์ บนๆที่เขาเล่นกันที่เหลือก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าประมาณนั้นนะครับ <laughs> แคปเดบิยา นะก็เนี่ยประมาณนี้ห้าสิบคนอันนี้ก็วันวันเลสอะไรไม่รู้นะอันนี้ติด ทีมชาติบราซิลด้วยป่ะตัวเนี้ยคุ้นๆ ตัวตัดเกมสูงร้อยแปดสิบแปดอะไรประมาณนี้นะครับ เออก็นะ ประมาณนี้ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวที่เราไม่รู้จักทั้งนั้นเลยเนี่ยมีโอชัว เนี่ยตัวจะครบเลยเนี่ยห้าสิบตัว น้อยมากปีนี้ ในหลังเม็กซิโกปะหรืออะไรไม่รู้อะ อืมตัวแบบว่า บนบนก็คือรู้จักแต่ล่างๆนี่คือใครก็ไม่รู้ว่าประมาณนั้นอันนี้ที่เหลือเป็นตัวเกาหลีอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้บาเยโคเนาะของหลังก็อยู่มาดริดไม่ได้ลงเลยแต่ได้แชมป์ <laughs> ประมาณนั้น อืมที่เหลือก็เป็นพวกเกาหลีแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะสำหรับตัวคาร์ด พี MDL นะครับเนี่ยเอาเกาหลีหมดเลยอันนี้ก็ใครไม่รู้ ที่เหลือก็นั่นแหละตามนั้น นะครับผมบราซิลนี่ก็ใครก็ไม่รู้ดิ <laughs> แต่ละตัวไม่รู้จักชื่อทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีแต่บนๆน่ะที่พลังที่แบบว่าเออโอเคแต่ว่ามันก็ต้อง ตีบวกยากนิดนึงคือเซิร์ฟเนี้ยเกาหลีวันแรกนี่คือมี อาร์ ไนน์ แล้วอะบวกห้าแล้วอะ สามตัวในตลาดประมาณนั้นอะโอ้โหปีเนี้ย นะครับโคตรเร็วเนาะเซิร์ฟเกาหลี นะประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับคลาส MDL นะเดี๋ยวเราไปดู อ่าการย้ายทีมเอ็มบัปเป้ก่อนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยก็ได้อะ เอ็มบัปเป้ย้ายทีมแล้วนะครับ ใครที่ทำ full มาดริดที่รอเอ็มบัปเป้เข้ามาก็ย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย สองพันยี่สิบสี่นี่ย้ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมจากปารีสไป เรอัลมาดริดนะครับผมคีแลนเอ็มบัปเป้ย้ายแล้วนะครับ แล้วก็โอลิเซ่ที่ไปบาเยิร์นก็ยังไม่ย้ายนะบูธนี้ยังไม่ข้ามไปให้เนาะยังไม่ทำให้ ที่ไปบาเยิร์นก็เดี๋ยวน่าจะรออีก patch หนึ่งน่าจะย้ายแล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่คริสตัลพาเลซอยู่นะโอลิเซ่ อีกอ่าเดือนหน้าน่ะประมาณสิ้นเดือนหน้าน่าจะย้ายแล้วนะครับผมทำบูธให้ย้ายแล้วล่ะโอลิเซ่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี Team Color นะครับผมของยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวแคปให้ดูกันประมาณนี้ไปดูกันไป อ่ะอันนี้เป็น Team Color ของยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามจะหายไปจะเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แทนแล้วนะครับผมก็อ่ะ อันแรกเลยก็คืออ่าเรอัลมาดริดแล้วกันเนาะก็ที่เน้นนักเตะปัจจุบันโหดอะไรประมาณนี้เรอัลมาดริดนี่ก็อ่ะให้ดูประมาณนี้ก็ไปหยุดจอแล้วแปลภาษากันดูได้ เพราะผมก็ลองแปลแล้วมันเป็นอะไรนะความเร่งมั่งอะไรมั่งมันก็เลยแบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่เนาะ คือถ้าอยากจะชัวร์จริงต้องรอดูเซิร์ฟไทยนะครับว่ามันได้บวกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวกนี้อยู่แล้วนะพวกจูดเบลลิงแฮมอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะวินิ ที่ปีที่แล้วอ่ะนักเตะปีที่แล้วจะมาอยู่ในบูธยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนั้น อย่างตัวที่ย้ายมาใหม่ก็ไม่มีแล้วยังไม่มีเพราะว่ามันเป็นบูธปีเก่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะอันนี้มันเป็นปีใหม่นี่คือเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนั้นต้องรอนะครับผมอย่างเอ็มบัปเป้ที่ย้ายมามาดริดเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับเอ็มบัปเป้มันย้ายยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็จะเป็นพวกจูดพวกอะไรพวกนี้นะที่ย้ายมานะครับ เกนอก็ อ่าเนี่ยอย่างปัจจุบันโหก็บาซ่าเนี่ยอ่ะตัวก็เนี่ย boost ประมาณนี้แล้วกัน ต้องแปลภาษาเอา <laughs> นะครับ นักเตะก็นั่นแหละบาซ่าปัจจุบันก็เลวานใครบ้างเนี่ยเบลเด้เจ้าคันเซโลอะไรพวกเนี้ยปะอืมก็นะเรียงตามตำแหน่งเฟลิกอะไรพวกนี้นะครับเปดี้อะไรพวกนี้กาวี่เนาะก็บาซ่าปัจจุบันก็ตัวโหดอยู่เอซีมิลานก็เนี่ยมันเป็น boost ปัจจุบันตัวไม่ค่อยโหดนะประมาณนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วกันให้ดูคร่าวๆลองเผื่อไปแปลภาษากันว่าได้ boost อะไรนะครับก็อย่างโหดก็มียองบูริสิตเตโอเลอาอะไรพวกนี้เนาะมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับสำหรับมิลานปัจจุบันอ่าแล้วก็ถ้าปัจจุบันนี่ก็มีที่โหดก็คือริเวอร์ป่ะอืมริเวอร์ปัจจุบันอ่ะประมาณนี้ตัวนักเตะโหดนะครับอย่างตัวปัจจุบันโหดเยอะประมาณนั้นนะเออก็ริเวอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นก็ซาร่าหลุยดีอาร์ตอืมดาวินนูนเยสโดมินิกโซบอสไลอะไรอย่างนี้แม็กเลสเตอร์ก็นะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ boost ปัจจุบันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็แมนซิตี้ด้วยนี่ก็ปัจจุบันไม่โหดไม่ได้แมนซิตี้เนี่ย boost ประมาณนี้ครับลองแปลภาษากันดูนะครับก็เนี่ยประมาณนี้เลยนักเตะปัจจุบันล่าสุดเลยที่ที่เนี่ยก็กีริตฮาแลนด์อะไรพวกเนี้ยเนาะโกเด้นอะต่างๆนะครับประมาณนั้นมีแมนยูด้วยแต่แมนยูปัจจุบันกระจอกอ่า boost ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับโอเคก็เนี่ยอ่ะแมนยูบาโอนาน่าแรดฟอร์ดอะไรพวกนี้นะอ่าบูโน่ต่างๆฮาแลนด์ฮอยลุนเฮ้ยฮอยลุนไม่ใช่ฮาแลนด์อ่าบาเยิร์นนะบาเยิร์นได้ boost ประมาณนี้ก็ลองแปลภาษากันดูได้ผมก็ไม่ชัวร์ลองแปลแล้วมันไม่ตรงอ่ะก็เลยเออรอแบบ patch ไทยดีกว่าก็ปัจจุบันเคนอะไรพวกนี้นะอืมมูเซล่านาบี้อะไรอย่างนี้ต่างๆอ่าเลโวคูเซนนะครับก็ได้ boost ประมาณนี้ก็ตัวปัจจุบันคือเลโวคูเซนตัวปัจจุบันโหดขึ้นเยอะนะมีปีแบบฟอร์เรนเวียสอะไรพวกนี้ตัวใหม่ๆมาเยอะนะครับก็น่าสนใจโบนิเฟสอะไรอย่างนี้ต่างๆก็ตัวโหดทั้งนั้นนะครับมีอะไรอีกอะอาร์เซนอลอะอาร์เซนอลอะประมาณนี้ปัจจุบันต้องลองแปลภาษาดูแล้วกันนะลองแปลแล้วมันไม่ตรงอ่ะอืมประมาณนั้นก็อาร์เซนอลก็ตัวโหดเยอะปัจจุบันอาร์เซนอลปัจจุบันนี่ต้องรอการ์ดยี่สิบสาม U นะถ้าบุกแปดหมดนี่ได้ boost ปัจจุบันด้วยโคตรโหดเลยนะครับอาร์เซนอลอ่ะอินเตอร์ยูเว่อะไรเงี้ยก็คร่าวๆแล้วกันเนาะเชลซีก็มีอ่ะแฟนเชลซีปัจจุบันลองดูกันแล้วกันประมาณนี้แล้วก็มีสเปอร์ด้วยอ่ะสเปอร์ปัจจุบันอ่าประมาณนี้นะครับจริงก็แปลภาษาดูได้หรือไม่ก็รอเซิร์ฟไทยอัปเดตแค่นั้นนะครับไม่น่าจะง่ายยูเว่ปัจจุบันอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อินเตอร์ปัจจุบันนะครับ ใครที่ตามปัจจุบันก็ลองดูนะครับ ตัวที่ใช้ได้อยู่เนาะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ patch ใหม่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็มีทั้ง นักเตะใหม่แล้วก็ Team Color ใหม่แล้วก็การย้ายทีมด้วยก็มีหลายๆอย่างก็ นะมา preview ให้ดูกันแล้วนะครับใครชอบใจคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิป preview คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ ไปละบ๊ายบาย
Upside down.